สวัสดีครับ หลังจากที่เราเที่ยวที่วัดป่าเลไลแล้ว เราก็เดินทาง มุ่งหน้าไปที่อำเภออู่ทองครับ จังหวัดสุพรรณบุรี อีกประมาณร่วมสามสิบโลครับ เราจะไปเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวครับ ที่สำคัญและก็เป็นแลนด์มาร์ค จุดสำคัญของจังหวัดสุพรรณบุรีครับ อยู่ที่อำเภออู่ทองนี่เอง ไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับ วัดเขาถ้ำเทียม อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีครับ หรือเรียกว่าพุทธมณฑลจังหวัดสุพรรณบุรีครับ เราจะมาชม นี่ครับ พระพุทธรูป หินแกะสลัก องค์ใหญ่ที่สุดในโลกครับ เราไปชมทางด้านใน ว่ามีความงดงามขนาดไหนครับ ไปครับ เราเข้ามาใกล้ขึ้น ก็มีความงดงามมากครับ ใหญ่โตอลังการ แต่วันนี้เรามาถึงก็ สายมากแล้วครับทำให้อากาศร้อน แต่ก็สามารถที่จะนั่งรถ ของทางวัด มีให้บริการครับ ขึ้นไปทางด้านบนได้ พระพุทธรูป มีนามว่า พระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิครับ หรือเรียกว่าหลวงพ่ออู่ทอง บริเวณโดยรอบ วัดเขาทำเทียมครับ แต่เดิมนั้นก็จะเป็น เมืองหินครับ แต่ปัจจุบันก็ปรับปรุงให้เป็น แหล่งท่องเที่ยว และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญสวยงามของจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
อยู่บน มีหน้าตั้งตรงเลยนะแล้วก็เดิน
เราก็มาชมอีกจุดหนึ่งครับ ก็มีความโด่งดังไม่แพ้กับพระพุทธรูปหินแกะสลักเลย ก็คือสกายวอล์กบริเวณ หน้าผามังกรครับ
แปลกหูแปลกตาหรือว่ามีสิ่งสำคัญให้กับทุกท่าน นะได้เข้าไปร่วมบุญได้เข้าไป กราบไปขอพรกันนะครับจะเดินไปก็ได้นะจะเดินไปก็ได้ขึ้นรถก็บริการไปก็ได้นะเราก็จะวิ่งส่งรับ ให้กับทุกท่าน นะเมื่อ ท่านเดินทางขึ้นมาแล้วก็อยากจะทุกท่านนั้นไปกันให้ทั่วๆดูกันให้ ทุกที่นะครับ ในบริเวณลานบุญลานกุศลที่แห่งนี้กัน ทุกท่าน
เราก็เดินชม
นะครับที่ได้เดินทางขึ้นมานะครับ
บริเวณเขาทำเทียมครับ
ต่อจากนั้น นะถ้าจะ
บริเวณนี้ก็จะเป็น
ผมจะเดินทางต่อเดินอ้อมเดินเที่ยวเดินชม
สกายวอล์คครับ
นะบริเวณในโครงการก็เชิญได้ตามอัธยาศัย
แต่ ช่วงนี้ ไม่เปิดให้บริการครับ
สำหรับพระเขียนชื่อนามสกุลนะครับ
ปรับปรุงอยู่
นะเขียนชื่อเขียนนามสกุลพระใส่โบกไว้
เพราะว่าช่วงที่ปีใหม่ที่เขาเปิดให้
นะพระใส่โบกไว้นั่นแหละใกล้ๆนะ
นะครับ ขึ้นไปใช้บริการในช่วงปีใหม่นะครับแต่ช่วงนี้ปิดปรับปรุงอยู่ครับ
หันกลับมาด้านหลัง นะพระ นะครับ พระใส่โบกไว้ เพื่อจะได้
กำลังต่อเติม
รวบรวมขึ้นไปประชุม
ส่วนทางด้านหลังก็จะเป็น
แล้วก็จะได้
พระ
ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างพระจุฬามณีเจดีย์สวรรค์นะร่วมกัน
หินแกะสลักองค์ใหญ่ที่สุดในโลกครับ ที่เขาทำเทียมครับ
นะโมทนาบุญนะกับพี่น้องชาว
เดี๋ยวเราไปเที่ยวที่อื่นต่อ สุพรรณบุรียังมีที่เที่ยวอีกเยอะครับ
อะไรบ่อ บ่อกลุ่มกล้วยกลุ่มกล้วยอะไรเนี่ยครับนะ
ไป ตอนนี้เรากำลังเดินทาง ไปหาที่เที่ยวใหม่ครับ สุพรรณบุรียังมีที่เที่ยวอีกเยอะครับ เดี๋ยวเราไปชมกัน ว่าเราจะไปไหน ไปกันเลยครับ บริเวณถนนที่เราขับผ่าน ตามข้างทางก็จะมีโบราณสถาน เก่าแก่ของเมืองอู่ทองครับ แต่เราก็ไม่ได้แวะ จอดชมครับ ไม่ไกลจากวัดเขาทำเทียมครับ ก็จะเป็นวัดเขาพระศรีสันเพชรยารามครับ หรือวัดเขาพระ แต่เราก็ไม่ได้ขึ้นไปทางด้านบนครับ เรามาชมทางด้านหน้า เพราะสายมากแล้วครับ เราจึงรีบออกเดินทางมุ่งหน้าไปที่จังหวัดชัยนาทครับ ตอนนี้ก็ เที่ยงกว่าแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปถึง เย็นเกินไปครับ เราไม่ค่อยคุ้นทางครับ ตอนนี้เราก็เข้าเขตจังหวัดชัยนาทแล้วครับ เดี๋ยวเราจะแวะอีกสักหนึ่งจุดครับ วัดไกลกังวล อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาทครับ เข้ามาภายในวัดก็สะดุดตามากครับ มีกวางเยอะแยะเลยครับ รวมไปถึงนกยูงเยอะมากครับ ภายในวัด ตอนนี้เราก็เดินขึ้นภูเขาครับ จะไปทางด้านบนครับ เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าระยะทางประมาณกิโลครึ่งครับ แต่เราก็ลองเดินดูครับ เพราะว่าไม่อนุญาตให้มอเตอร์ไซค์ขึ้นครับ แต่รถยนต์สามารถขึ้นได้ ตอนนี้ก็ครึ่งทางแล้ว เหนื่อยใช้ได้เหมือนกันครับ เหมือนจะไม่สูง แต่ก็กิโลครึ่ง ไปครับ ใกล้จะถึงแล้วล่ะ มาถึงทางด้านบนแล้วครับ เราก็ต้องมานั่งพักก่อนครับ บริเวณที่เรานั่งก็จะมีเจ้าถิ่นครับ มาเดินไปเดินมาให้ชมสวยดีครับ แต่ก็คุ้มครับที่เดินขึ้นมา เพราะว่าบริเวณทางด้านบนครับร่มรื่นและก็เย็นสบายมากครับ เจ้าหน้าที่วัดก็ให้บริการน้ำดื่มครับ สามารถดื่มได้ฟรี รวมไปถึงบรรยากาศการตกแต่ง ต้นไม้มากมายครับร่มรื่นมาก เย็นสบายดีครับ หลังจากหายเหนื่อยแล้วเราก็เดินชมบริเวณทางด้านบนครับ ว่ามีจุดไหนที่น่าสนใจ ของทางวัดอีกครับ เดี๋ยวเราไปชมกัน ทางด้านบนก็จะมีเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ครับ ภายใน ที่อยู่ใต้เจดีย์ก็จะเป็น รอยพระพุทธบาทจำลอง ขนาดใหญ่ครับ ภายในก็ตกแต่งได้งดงามมาก ขากลับลงเขาครับ โชคดีอย่างหนึ่งครับ มีนักท่องเที่ยวด้วยกัน ก็ชวนที่ ให้ติดรถลงไปครับ โชคดีมาก เราก็มาถึงทางด้านล่างแล้วครับ เมื่อกี้ก็ขอขอบคุณ นักท่องเที่ยวที่ขึ้นไป เที่ยวด้วยกันทางด้านบนครับ อาศัยติดรถพี่เขาลงมา ก็ ถ้าพี่เขาได้ รับชมคลิปนี้นะครับ ก็ ขอบคุณมากครับ นี่แหละครับ นักท่องเที่ยวก็จะมีสิ่งดีๆ ให้เห็นกันอยู่ตลอดครับ การมีน้ำใจ ร่วมเดินทางไปทางเดียวกันครับ ได้เวลากลับแล้วครับ โอกาสหน้าจะมาเที่ยวใหม่ครับ ถือว่าเป็นวัดสวยจริงๆครับ วัดไกลกังวลจังหวัดชัยนาท ไปครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามแล้วครับ เราเดินทางมาถึงจุดพักแรมครับ บ้านสวนครับ เข้าป่าสักนิดนึง เป็นบ้านสวนของพี่ชายครับ วันนี้เรามาพักแรมหนึ่งคืนครับ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวต่อในวันพรุ่งนี้ บรรยากาศดีมากครับวันนี้ บริเวณบ้านสวนก็รายล้อมไปด้วยภูเขาครับ รวมไปถึงไร่มันของชาวบ้านครับ ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ครับ ก็มาอยู่แบบเรียวๆเลย ก็มาถึงแล้วครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณมากนะครับ ฝากติดตาม Ning แฮมที่ไหนไปกันด้วยนะครับ